เมื่อกี้สัญญาณครูหายไปต่อไปเรามาต่อกันนะคะโอเคนะ โอเคนะคะคำต่อไปนะคะ
ครูก็ยังค้างเหมือนเดิมเลยอ่ะ
จริงเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครูยังค้าง
ในครูสีแดงอ่ะ
อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะคะได้ยินไหมคะ
โอ้โหค้างมาหมด
โอ้โหเสียงเหมือนเอเลี่ยน
ค้างเหมือนเดิมเลยอ่ะ ขอโทษ
ครูข้างเหมือนเดิม
จริงเหรอแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะเรามาต่อไปนะคะได้ยินครูไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม ต่อไปคำที่สี่นะคะคำที่สี่นะ
ค่ะ
ต่อไปคำที่สี่นะคะ คำว่าคณะค่ะ คำว่าคณะ คณะค่ะ
แล้ว คณะ
คณะค่ะ
นะ ไม่ มีแต่
ได้ยินใช่ไหมคะคณะนะลูกนะ
เหมือนเอเลี่ยน แต่มันไม่ได้เป็นภาษาเอเลี่ยนใช่ไหมมันเป็นภาษาเอเลี่ยนใช่ไหมหรือว่าเขาอยากแต่ง
คณะ
กันนะ
ตามสบายใจ
ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ได้ยินไหมคะ
ภาษาตามเอเลี่ยน
คำที่สี่
ยังครูได้ยินแบบ
คำที่สี่คำว่าคณะนะ
มันได้ยินเป็นพันๆอ่ะ
ได้ยินครับ
เสียงครูมันค้างอ่ะ
โอเคเหลืออีก10 นาทีอีกแล้ว ต่อไปนะคำที่ห้าคำ
ของครูค้างหนัก
ค้างมาก
สุดท้ายนะคำที่ห้านะ คำที่ห้าคำว่าอะไรจำได้ไหม คำที่ห้าคำว่ากระแสะค่ะ กระแสะ กระแสะ กระแสะนะคะกระแสะ
คุณครูสามคำ
กระแสะกระแสะ โอเค ทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะสำรวจของตัวเองว่ามี5คำครบหรือยัง
มี
ห้าคำครบแล้ว
มี5คำครบนะคะ
ห้าคำครบแล้วครู
ค่ะ ถ้าของใคร5คำครบแล้วนะคะ เขียนชื่อเสร็จหรือยังเสร็จแล้วใช่ไหม5คำครบแล้ว
ยัง เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
5 คำครบแล้วเขียนชื่อ ของเราขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็
เขียนเสร็จแล้วครับ
ให้ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ของครูขวัญเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ่ายมาให้ชัดๆนะลูกนะ
ครับ
ให้ครูขวัญค่อยส่งไปให้เราแก้นะคะ
ของครูขวัญค้างหนักมาก
ใช่ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คาบหน้านะคะเวลาจะหมดแล้ว
ครูของแบบค้างสุดๆอ่ะ
โอเคไหม
แล้วก็ตอนเนี้ยกำลังมึนกับชื่อครูกับโจโจอยู่เ
เสร็จแล้ว
นะคะเด็กๆคาบหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะอย่าลืม
ขียนเนาะ
ใครพะเยา
ถ่ายส่งมาให้ครูด้วยนะใครที่ยังไม่ส่งงานเก่า
คณะกระแส
ของครูค้างหนักมาก
ก็ส่งมาให้ครูด้วยนะ โอเค งั้นไว้แค่นี้นะคะ เจอกันครับหน้านะลูกนะ ได้ยินไหม
มาดูที่ไม้มันทัด
เด็กได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม
ได้ยินครับเอาไปส่งครูเลย
ครับ โอเค งั้นแค่นี้นะลูกนะ เจอกันใหม่ครับหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ครูไปแล้วนะโอเคนะลูกนะ หมดเวลาแล้ว
อ้าวเรายังไม่หลุดว่ะ เขาบอกตัวจริงอยู่นี่แล้ว